สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU มาแนะนำงานประกวดพระที่ดีที่สุดในเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ สิ่งที่ยืนยันความเป็นมาตรฐานดีที่สุดคือ การประกวดพระเครื่องครั้งที่ 13 ของชมรมอนุรักษ์ พุทธศิลป์พระเครื่องไทย โดยกัญชลีสาคร ชิงถ้วยรางวัลพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญนะครับ งานนี้จะจัดขึ้นวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ความเจ๋งของงานนี้นะครับบอกได้เลยนะครับ ทั้งพระสมนาคุณ พระจับสลากสมนาคุณ คือได้ทั้งสองอย่างนะครับ คือถ้าใครส่งพระห้าองค์ ก็จะได้พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 97หนึ่งองค์ แล้วในห้าใบเนี่ยนะครับ คุณสามารถส่งใบทั้งห้าใบเนี่ย เพื่อที่จะจับสลากรางวัล พระหลวงพ่อปานกี่ไก่ออกวัดโคกเสืออำเภอเสนา รวมทั้งอาจจะได้พระปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ที่แน่ ๆ คือห้าองค์จะได้พระชุดนี้หนึ่งองค์นะครับ งานของกัญชลีถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพกรรมการมีคุณภาพที่สุดของวงการสายอนุรักษ์ครับ ที่ยืนหยัดมา 13 ครั้ง กี่ปีนั่นกัน
หลายปีแล้ว
หลายปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เก๊แท้ยังไงนะครับ ก่อนที่จะมารับพระติดรางวัล หรือไอ้รับรับสมนาคุณหรือว่าจับสลากนะครับ เดี๋ยวน้องเชษฐ์กับน้องกันจะส่งส่งส่องให้เห็นเนื้อให้ดูนะครับ เริ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ FC ทุกท่าน
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกันก็มาเรียนเชิญร่วมงานประกวดพระเครื่องนะคะ ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เนาะในวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะค่ะ
ในงานครั้งนี้เนี่ย พิเศษกว่าครั้งอื่น ๆ หรือเหมือนครั้งอื่น
เหมือนครั้งอื่น
ครับ
แต่พิเศษตรงที่ว่ารอบเนี้ย เราเป็นหลวงปู่ทวด
ครับ
เมื่อคราวที่แล้วที่เป็นหลวงพ่อกลวย
อ่า
นะคะ ก็ติดตลาดหลวงพ่อกลวย หลวงพ่อเงิน
ครับ
ติดมาเรื่อยๆนะคะตอนเนี้ยรอบนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดแล้วนะคะ
จอบ ครับ ครับ
ก็รุ่นนี้เป็นเนื้อว่าน
น้องกันครับ มันจะเพียงพอไหมถ้าคนส่งกันเยอะ
พอ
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 ไม่ไม่พอไม่เป็นไรเรามีผ้าอื่น
เออ
ผ้าอื่น
พอพอ
เรา
เรามีผ้าอื่น
ว่าพอน้องกันน้องกันไม่ได้มีแค่นี้น้องกันมีค่ะมี
ยัง เดี๋ยวก่อนถ้าคนส่งร้อยห้าร้อยองค์ ก็หมดพระแค่ร้อยองค์
ใช่ค่ะ
เตรียมไว้ เตรียมไว้สามสี่ร้อยหกหรือห้าหกร้อยองค์เลย
เป็นตะกร้าเลย
นี่นะครับ
คือไปได้จากปลูมา
ได้มาจากคนเก็บเดิม
พุทธของบ้านบ้านเสนาบดี
ใช่ค่ะบ้านเก็บเดิมค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนี้นะน้องถ้าไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าไม่พอจริงๆ น้องกันมีแน่นอน ยังมีอย่างอื่นเป็นของที่ระลึกให้อีกหลาย
ครับ
ๆ ท่าน
มาตรฐานหนึ่งที่น้องกันรักษามาคือการทำหนังสือประกวดพระโชว์หน่อย
ใช่ค่ะหนังสือ หนังสือในการประกวด
หนังหนังสือรวมพระชนะเลิศแต่ละรายการ
แต่ละรายการนะคะ ที่หนึ่งถึงที่ห้า
อ่า อ่า
นะคะ เราก็ติด
เจ๋งตรงไหนหนังสือเล่มนี้
คือหนังสือของน้องกันเนี่ยที่ณตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าร้อยเล่มไม่พอ
อ่า
เราเราลงพระประกวดให้นะคะ ติดรางวัลที่หนึ่งถึงที่ห้ารายละเอียดพระทุกรายการนะคะ ทุกรายการรายละเอียดอย่างสมเด็จเนี่ยมันมีกี่กี่พิมพ์เราลงทุกพิมพ์
พิมพ์ มีกี่พิมพ์ ชงทุกทุกทุกรายการ
ลงทุกรายการ
ที่หนึ่งถึงที่ห้าทุกรายการ
แล้ว
เพราะ
นะครับ
เราแยกให้ด้วยว่าพิมพ์ไหนเป็นพิมพ์ไหน
อืม
อ่า
ของใครเจ้าของชื่ออะไร
ชัดเจน
แต่คราวหน้าจะบอกว่าจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย
ชัดเจน เบอร์โทรให้เพราะว่าขี้เกียจรับแล้ว
อ่าขอขอเบอร์คนพระอะไรนี้หน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะขี้เกียจขี้เกียจรับแล้วไปรับกันเองแล้วกันนะ
ครับส่วนใหญ่เขาจะโทรมาซื้อ
ก็โทรมาถามรายละเอียดว่าพระเป็นของใครพระเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เราก็จะให้เบอร์ไปติดต่อกันเอาเอง
อ่า นี่นะครับ ความพิเศษที่สองก็คือ
พระหางตั๋ว
หางตั๋ว
หางตั๋ว รอบนี้น้องการแจกหลวงพ่อเดิม
พี่เตรียมไว้กี่องค์
ก็มีอยู่ประมาณสองสามร้อยองค์
สองสามร้อยองค์
ใช่ค่ะ จิ๋วๆอย่างเงี้ย
ครับ
น้องกันมีเยอะเนี่ยหลวงพ่อเดิมปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะ
ครับ
สองหน้า
อืม
ไม่บอกเลยว่าในวงการสายอนุรักษ์ไม่มีใครมีเยอะเท่าน้องกันแน่นอน
หายากครับ
เดี๋ยวเราจะให้เชษขึ้นกล้องให้ดู อีกอันหนึ่งจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วอันนี้อันนี้เป็นถือว่าก็จะบอกว่าถือว่าไม่ใช่สายอนุรักษ์แท้ๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่สายห้างซื้อราคาหลักพันก็จริง แต่หลักพันกลางๆเลยนะ
อ่ะ อ่า
เล็กแค่เนี้ยหลักพันกลาง
ใครไม่เชื่อ ลองซื้ออ่ะลองมามามาประกวดพระ
ๆเออลอง
และเอาไปประกวดดูว่าเขาจะรับไหม
ลอง ใช่ ว่าเขาจะรับไหม
อ่า
เพราะว่าน้องกันไปมาแล้วเขารับ
อ่า เขารับเข้าประกวดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเชษเดี๋ยวเราจะดูเนื้อกัน
อ่ามาดู
เนื้อในเนื้อดินเนี่ยเราดูอะไรบ้างเชษ
เนื้อดินก็จะดูส่วนผสมนะครับ นอกจากดูส่วนผสมแล้วเนี่ย ก็จะดูความเก่าทางธรรมชาตินะครับ
อ่า
อย่างองค์นี้นี่เป็นปิดตา
ปิดตาหลวงพ่อเดิม
หลวงปู่เดิมนะครับปิดตาสองหน้านะครับ
อ่า
หนูดู
ครับ
ก็เป็นเนื้อตะกั่วตะกั่วสนิมแดงนะครับ
กายภาพ
ก็เราจะเห็นว่านี่ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเชเชษแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าไอเนื้อตะกั่วเนี่ยเอ้ยแต่มันมันทำง่ายนะครับ
สีขาวๆ
เพราะว่าเนื้อตะกั่วจุดหลอมเหลวต่ำ
จุดเร็วต่ำนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หาง่ายอย่างสมัยก่อนกระสุนปืนอะไรก็ทำจากตะกั่วเพราะมันราคาถูก
อ่า
หาได้ง่ายนะครับ
เทคโนโลยีการผลิตไม่ต้องใช้ไฟความร้อนสูง
ใช่ครับนะครับ
อันนี้เป็นหล่อโบราณไหมเชษ
อันนี้เป็นหล่อโบราณครับ เพราะว่าลักษณะผิวขรุขระกระแสโลหะดูแล้วมันโบราณมากเก่าโบราณมากฮะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ แล้วก็ที่เห็นข้างบนเนี่ยจะเป็นพวก เขาเรียกไขไขสนิมละ
อืม
เป็นไขขึ้นมาไขแล้วผมเลยเคยลองขัดดูแล้วแทบไม่ออกเลย
ครับ
ขัดออกยากมากนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับ จากลักษณะการหล่อโบราณเนี่ยผูกขาไปหมดเลยนะครับนี่ฮะเป็นรอยไขว่านมีรอยออกไซด์เป็นก็คือพวกอ่าสนิมนั่นแหละฮะแล้วก็นี่เนี่ยฮะเป็น
ตะกั่วที่เห็น
เห็นตะกั่วนี่คือตะกั่วเหมือนกระสุนปืนก็จะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยนะขาวๆฟ้าๆเนี่ยอ่ารอยตะปุ่มตะป่ำจาก
ชัดๆ
พี่เชษ
การหล่อจากฟองอากาศ
เดี๋ยวอันนี้เชษเข้าเครื่องแล้วยัง
ก็เครื่องนะครับผมเช็คมาละเป็นตะ
เช็คมาแล้ว
เป็นตะกั่ว 99.865%แล้วก็เป็นทองแดง 0.3%เป็นตะกั่วสนิมแดง
ไอ้สูสู สูตรสูตรสูตรตะกั่วมันเป็นสำเร็จรูปอย่างนี้ไหม
อ่าอันนี้คือเหมือนเขาเอาเนื้อตะกั่วมาใส่เลยครับ แล้วก็มีใส่ทองแดงมานิดหน่อยเพื่อให้มันอ่อนตัว
อ่า อ่า
อ่อนตัวได้ง่ายขึ้นขึ้นรูปได้ง่ายขึ้น
นั่นเอง
อ่า
นะครับ มันก็เลยนี่เขาเรียกเลยเรียกว่าตะกั่วสนิมแดง
อันนี้ตะกั่วสนิมแดง
ใช่ค่ะ
ครับ
ไอ้ตะกั่วสูตรอื่นมันเป็นไงไหมติ อ่าว่าไหมอาเชษ
มัน แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะทำเป็นแบบไหนคืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยการการควบคุม
ความร้อน
สูตรอะมันยาก
อ่า
ยากเนื่องจากใช้เตาฟืนด้วย แล้วก็ในการสร้างพระเขาไม่ได้ใส่โลหะชนิดเดียวจบ ใครมีทอง
อ่า
ใครมีเข็มขัด
อ่า
ใครมีตะกรุดวัตถุมงคลเขาก็ใส่มาเพราะเนี่ยสูตรมันเลยไม่มันไม่ได้ตายตัวนะครับว่า
ครับ ครับ
จะต้องเท่านี้นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ตามความเชื่อเนี่ยเขามีอะไรตรงนั้นนะเขาก็ใส่ โยนใส่ลงไปเลยนะฮะนี่ครับเป็นคราบสนิมขาว
นี่คือคราบสนิม
สนิมมันเป็นเขาเรียกไข
ไขสนิม
ไขสนิมเนี่ยมันหนามากแล้วก็มันดูเนี่ยฮะแห้งมาก
ครับ
ดูมันคือบางส่วนเนี่ยมันยกตัวเหมือนยกตัวออกจากพื้นผิวได้แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะสนิมพวกเนี้ยเวลาขึ้นมันจะเกิดเป็นฟิล์มฟ
คิรับ
ล์มขึ้นมาครอบคลุมแล้วนี่มันหลุดมาหมดแล้ว
ครับ
ตัวที่หลุดก็อาจจะเกิดจากพวกที่พวกเขาเรียกอยู่ส่วนที่สูง
ครับ
เวลามือสัมผัสเนี่ย
จะหลุดออก
จะหลุดออก
ครับ
หรือเกิดได้ได้ยากกว่าเพราะมันโดนถู
ครับ
นะครับอ่านะครับ อันนี้ก็เป็นสองสี่แปดห้า
ครับ
นะฮะสองสี่แปดห้าถึงสองสี่เก้าศูนย์
ครับ
นะครับ ก็กี่ปีแล้ววะแปดสิบปีเก้าสิบปีแล้วครับ
ที่รุ่นหลวงพ่อเดิม
นะฮะ นะฮะผมก็เดิมนะฮะเนี่ยเป็นคราบไขแบบสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
ดูแล้วเก่า แล้วก็มีรอยยุบย่นความเก่าความแห้งนะครับนะฮะต้องแห้งแห้งอันนี้แห้งแห้งมากเลยครับ
ครับ
ขัดก็ไม่ออกนะฮะอันนี้
อันนี้ที่เขาเรียกว่าแห้ง
แห้งครับ
แห้ง แห้งในวงการโลหะนะครับ
แห้งครับ เพราะว่าถ้าเปียกหรือมีความชื้นอยู่มันจะแบบมันดูแฉะๆกว่านี้ อันนี้แห้งหมดละแล้วบางบางส่วนมันยกตัวออกจากพื้นละ
ครับ
เป็นแผ่นเลย
เนื้อตะกั่วนี่ไปไปเปรียบเทียบกับเนื้อตะกั่วอ่า ตะกั่ว ท่ากระดานได้ไหม
อ๋ออันนั้นอันนั้นจะเก่ากว่านี้
อ่า
อายุโอ้โหกี่
ลักษณะของการขึ้นเหมือนกัน
ลักษณะขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นตะกั่ว
อ่า
แล้วก็เขาเขาจะเป็นสนิมแดงเพราะว่าเขามีส่วนผสมของทองอ่า
มันแดง
ตะกั่วแล้วก็ทองแดงเยอะนะครับ
อ่า
แล้วก็เขาเนี่ยอายุกี่ร้อยปีแล้วล่ะ
มา อ่า
มันมันเก่ามากมันจะ
ตะกั่วคนละที่กันนี่ก็อายุไม่ต่างกันนี่ก็ต่างกันไกล
ครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาให้ดูของ
พูดถึงเนื้อตะกั่วใครตัดสินพระชุดนี้
เออ
พระกุใช่ไหม
พระกุ
พระกุพระกุเหรอ
อ่า
เปียกเลย
เปียกชิน อ๋ออาจารย์เปียกบ้านแพ้ว
อาจารย์เปียกบ้านแพ้วเป็นคนตัดสินพระชุดนี้นะครับ
อืมครับ
อาจารย์เปียกบ้านแพ้วเป็นใคร
กรรมการที่มีคุณวุฒิคนหนึ่ง
อยู่กลุ่มบ้านแพ้วก็เรารู้สนิทกันดีเราค่อนข้างสนิทกับกลุ่มนี้
อ่า อ่า ครับ
ก็เขามี
เขาฉายาเปียกลอยวัดอ่ะ
เปียกร้อยวัด
เขาดูดูได้หมด
ครับ
แล้วก็เก่งคนถือว่าเก่งครับคนนี้
เป็นกรรมการที่มีคุณภาพของชมรมเลยนะครับ
ครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่แจกแล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ
หลวงพ่อปาน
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 อันนี้หลวงพ่อปานวัดโคกเสือนะครับ ก็ของดีเหมือนกันนี่ครับ
นี่เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ
เนื้อดินเผาครับ แดง สีแดงเลย แล้วก็อันนี้ปีประมาณปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ
สองห้าศูนย์ห้า
ครับ ก็หลวงพ่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงคูณฤาษีลิงดำปลุกเสกร่วมปลุกเสกครับ
มีเกจิหลายรูปร่วมปลุกเสกนะครับ
ครับในสมัยนั้นนะ ก็พุทธคุณดีครับ เคยให้จับพลังคนที่มีฌานจับพลังเขาบอกพลังดี
ครับ
นะครับ ก็เหมือนกันครับ อันนี้เราก็ได้มาจาก
เช็ดดูเนื้อออกขาวๆหน่อย
เนื้อขาวๆมันมีหลายหลายหลายเนื้ออะมาดูเนื้อขาวดู
เนื้อออกขาวๆหน่อยนะครับ
ออกเนื้อแดงอย่างนี้ออกเนื้อขาว
เนื้อขาวนี่เช็ดเกิดจากอะไร หรือเขาใช้ดินดินต่างที่กัน นิดหน่อย
มันมันเป็นไอ้ภาพไอ้นี่แหละ
เอ่อพวกเนี้ยดินเขาเขาทำมาทีเดียวกัน แต่ว่าเนื่องจากใช้คนทำอ่าบางทีส่วนผสม คนหยิบหยิบแต่ละก้อนแต่ละก้อนมามันก็ผสมไม่เท่ากันเงี้ย
ครับ
สีก็เลยออกไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องกับอุณหภูมิในการเผาด้วยนะครับ
มันเหมือนอันนี้มันเผาไม่สุก
นี่มวลสารค่อนข้างเยอะ อ่า
ครับ
ครับ ถ้าโดนความร้อนเยอะก็ออกจะออกดำออกแดง
แดง แดงดำอะไรเงี้ย
อ่า
มีหลายเนื้อ
นะครับ แต่ว่าพุทธคุณดีเพราะว่า สูตรใช้สูตรเดียวนะครับกับนะฮะ
กับหลวงพ่อปานเลย
หลวงพ่อปานเลย
ใช้เผลอๆผมว่าน่าจะใช้ที่เดียว
สูตรเดียวกันที่เดียวกันเนื้อ
สูตรเดียวกันสูตรเดียวกัน
ที่เดียวกันสร้างด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่
คาถาเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเกจิที่สร้างอาจจะคนละยุคกันครับ
เปลี่ยน
ก็ของดีครับ ไอสายพาณิชย์เขาก็เล่นกันนะแบบนี้
ครับ อันนี้เป็นสายพาณิชย์เลยนะครับ สายห้างเลย
ใช่ค่ะแต่ห้างเลย
สายห้างเลยครับ
มีคนเอาไปประกวดนะครับ เอาไปซื้อขายกันได้จริงนะครับ
ซื้อขายกันแล้ว ซื้อขายกันแล้ว
อืม
มีคนมาเห็นของเราเขาบอกเขาไปเพิ่งไปซื้อของของสายห้างมาเป็นหมื่นเลย
อ่า
เสียดายเหมือนกันเลย
เสียดายนะครับ รู้นี้มา รู้งี้มาเหมาพระที่นี่ดีกว่า
ครับ
เออมีไม่ค่อยเปิดนะเขาเก็บ
ข้างเก่าแล้วก็คาบไข่ค่อนข้างเยอะนะ
ครับ
อันนี้ต่อไปดูสีดำบ้างนะครับ อันนี้เมื่อกี้สีขาวนะอันนี้สีดำคล้ายกันนะครับ
จิ๋วแต่แจ๋วนะคะบอก
อันนี้จิ๋วจะแจ๋ว อันนี้เป็นอะไร
หลวงพ่อปาน
หลวงพ่อปานเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสีดำ
หลวงพ่อปานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สีดำเนี่ยมีรอยยุบแยกนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นของใหม่ก็ไม่ไม่แยกอันนี้ตามรอยแยกก็ยังมีพวกคราบไข่คราบอะไรเข้าไปในตามรอยแยกเลยนะ
ครับ
พระก็ประมาณหกเจ็ดสิบปีนะครับแต่พุทธคุณดี
แตก แตกร้านหมดแล้ว
แตกลานหมดแล้วนะครับ ก็แจกมาแจกก็เสียดายครับ ของดีแต่ก็โอเค
เอามาแจกก็เสียดาย
แต่ก็ให้ไปให้ไปเพราะว่าไปบูชากันนะครับ
เอ้ย
เงิน
เทศถ้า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 มีคนอยากบูชาไม่ส่งพระเข้าประกวดเนี่ย
องค์ละพัน
องค์ละพัน แต่ส่งพระเข้าประกวดสอยสองห้าองค์ก็ได้ เอ้ย จับรางวัล
เอา จับรางวัล
มีจับจับรางวัล
เป็นพระจับจับรางวัลนะครับ
เขาจับรางวัล ปกติเนี่ย ถ้าถ้าไม่นั่นอ่ะ ต่อยอยู่องค์ละพัน พวกเขาเหมาทั้งทุกกุอยู่แล้วนะคะ
อ่า อ่า
นี่ก็
ถ้าใครอยากได้โดยไม่ส่งพระก็องค์ละพัน
ใช่องค์ละพัน
หรือโทรมาที่นี่ก็ยังได้อยู่นะครับ
นี่ก็ได้จากชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกันครับ ที่เขาเก็บสะสม
เชษเม็ดแดงๆนี่เป็นเม็ดอะไร
เม็ดแดงๆเนี่ย ผมน่าจะเป็นซุ้มกอ หรือเปล่าไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นสีแต้มหรือเปล่า
อ่า
วาดวาดในดินเปล่า
ว่าในดินใช่
เออว่าในดินใช่ใช่ไม่
ไอหินนี่ไอแร่แร่ธาตุในดิน
ไม่ไม่ใช่ซุ้มกอหรอกเพราะว่าเอ่อลักษณะเขาไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นแข็งอะ
อ่า
ครับ
ลักษณะเขาเหมือนอ่อนๆถ้าซุ้มกอจะเป็นแข็งกว่านี้
ครับ
นะครับ ก็คุ้มค่าครับ คุ้มค่า
เชษเดี๋ยวเราแถมที่พระที่สมนาคุณที่เป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทวดให้ดูด้วย
อ่าหลวงปู่ทวด
เมื่อกี้นี้เราทำแยกไปตอนนี้ดูทั้งสองอันเลยนะครับ
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ
เพื่อความสบายใจก่อนเดินทางมาประกวดพระนะครับ
นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปีเนื้อว่านกากยายักษ์ปีเก้าเจ็ด
นี่
นี่เป็นพระสมนาคุณสำหรับคนส่งพระ
นี่
ยุบแยกแล้วครับ
ห้าองค์
นี่
เนี่ยครับพวกไขว่านว่านค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
นะครับ พวกไข่ค่อนข้างเยอะก็เก็บเก็บมาค่อนข้างเยอะครับ
คือได้พระไปไม่ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะเราให้ของดีแน่นอน
ครับ
ผ่านการตรวจการเช็คทุกอย่างแล้ว
คือทางช่องนะครับ ก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้เห็นเนื้อก่อนนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนื้อนี้แล้วไม่เล่นเนื้อนี้นะครับ ช่วยแชร์บอกกลุ่มของคุณว่าเฮ้ยกลุ่มเราไม่เล่นเนื้อนี้นะกลุ่มนี้เขาเล่นเนื้อนี้นะครับ คือช่วยแชร์ไปบอกกันไกลๆว่าเออกลุ่มนี้เขาเล่นเนื้อนี้ คุณเอ้ยอย่าเล่นตามนะ แต่แต่ทุกคนมักเล่นตามนะครับ
อืม
เพราะว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องแพงนะ
ใช่ค่ะ สภาพ
นี่นะครับ
เก่าจริงนะ
นี่ นี่เป็นพระหลวงพ่อเอ่อหลวงปู่ทวด
ผู้ทวด
ปู่ทวดไขเยอะเลยฮะไขค่อนข้างเยอะ
ครับ ใครปลอมพระนะครับ เดี๋ยวนี้พยายาม ศึกษาวิธีสร้างในยุคอดีตก่อนนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ใช้เครื่องจักร
นี่แรกพิมพ์เซียว
อ่า
เนื้อแร่นะครับ
นี่แรกพิมพ์เซียว
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึง
นี่ค่ะ
มาตรฐานของกรรมการ หรือน้องกันคัดเลือกกรรมการยังไงครับ ในงานนี้
ก็ในส่วนของกรรมการนะคะ น้องกันก็คัดในส่วนของเอ่อกรรมการที่มีคุณวุฒินะคะ
อ่า
ในส่วนของการดูพระที่มีประสบการณ์
อ่า
นาน
อ่า
แล้วก็เข้าใจในส่วนขององค์พระที่มีการจัดสร้างในแต่ละในแต่ละยุคสมัยอะค่ะ
อ่า ครับ
นะคะกรรมการของเราเนี่ยทุกคนมีประสบการณ์ และมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง
อ่า
พอสมควร
มากเลย ไม่ใช่พอสมควร
ใช่
เขาเขาเอาประกอบอาชีพซื้อขายพระไหม
ไม่ค่ะ
อ่า
พวกนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอาชีพซื้อขายพระโดยตรงนะคะ
ครับ เขาเป็นเป็นข้าราชการประจำบ้างเป็น
ใช่ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการมีงานทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ขายพระ ไม่ได้ตั้งแผงพระ ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ
มีโอกาสนะครับ ผมจะสัมภาษณ์กรรมการของน้องกันทุกคนนะครับ เพื่อเป็นเป็นโปรไฟล์สำหรับคนที่จะมาส่งพระเข้าประกวดว่า เฮ้ย คนนี้ตัดสินพระเรานะ คนนี้ตัดสินพระเรานะ
ของของของเราเนี่ยกรรมการหลาย ๆ ท่านเนี่ย มีเป็นส่วนใหญ่เป็นข้าราชการผู้ทรงคุณวุฒิเกือบทั้งนั้น
อ่า
ที่เข้าหันเข้ามาเล่นพระเนาะ
บางคนก็อยู่บ้านนั่ง
ครับ
บางคน
จิบกาแฟ
อ่า
เล่นคุยความรู้อะไรพวกเนี้ยฮะ
คุย เออ
น้องกันครับ จัดงานมาสิบสามครั้งเนี่ย เราพยายามพัฒนาคุณภาพยังไง
คือของน้องกันเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือมีแฟนคลับเยอะ
ครับ มีแฟนคลับขึ้นเรื่อยๆ
ครั้งแรกน้องกันประกวดพระมีคนส่งเท่าไหร่
เก้าร้อย
ครั้งแรกเลยนะ
ค่ะเก้าร้อย
ครั้งที่สูงสุดประมาณ หรือตอนช่วงนี้พัดเพิ่มขึ้นตามลำดับ
ที่
ก็ก็แล้วแต่ค่ะ ของน้องการสูงสูงสุดเลยก็คือได้สองพันสอง
อ่า อ่า
ที่
ที่ที่เราจัดครั้ง
ใช่
สองพันสองก่อนโควิด
คือ
อ๋อ
ปกติจัดครั้งแรกๆจะไม่เยอะหรอก แต่ว่าของเราที่มันเยอะเลย
อ่า
เพราะว่าเราก็เคยจัดให้ชมรมอื่นมาค่อนข้างเยอะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
คนรู้จักเยอะ
เราเราเรามีฐานบางส่วนอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ครับ คนรู้จักเยอะ
เฮ้ยน้องกันเราบางทีชมอื่นอื่นปรับงานไม่เข้าตาเราแนะนำเขาไม่ได้หรอ
มันมันแล้วแต่ผู้จัดงาน
อ่าน้องกันอะคือคือเฮ้ยอันนี้คุณทำแบบนี้ไม่ work นะ
เออ
เราแนะนำเขาไม่ได้หรอ
เราเราเราแนะนำเขาไม่ได้ทั้งหมดนะพี่เพราะว่าจริง
เออ
ๆอ่ะมันอยู่ที่คนจัดงาน เราไปให้ความความรู้เขาแล้วเราไปบอกว่าเราเก่งอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่เชื่อเราหรอก
อืม
บางที
เราก็คือเด็กคนนึงเนาะ
เราจัดไม่กี่ครั้งเองบางคนจัดสองร้อยสามร้อยครั้งแล้วก็ยังไม่ work เลย
อืมยังไม่ work เลย
ไม่มีใครหรอกครับจัดงานสองสามร้อยครั้ง ผมบอกตรงนะ ผมเป็นคนทำข่าวควรจะไปงานเป็นสองสามร้อยครั้ง อาจจะคุยได้
อ่าฮะ
ผมไปงานประกวดพระมาเป็นร้อย แต่คนจัดเป็นร้อยร้อยครั้งนี่ผมว่าน้อย
ว่าน้อยมากไม่มีหรอก
ไม่มีเป็นราคาคุย
เพราะว่าน้องการจัดงานมาตั้งแต่ปีห้าเก้า
อ่า
งานถ้วยพระราชทานน้องการก็ไปมาแล้ว
อ่า น้องกันครับ ได้เอาความจุดอ่อนของคนอื่นมาปรับปรุงของตัวเองยังไงบ้าง
ใช่ใช่เราก็ไปดู คือจะบอกว่าเราก็ไปเกือบทุกงานเนาะ
ไปทุกงาน
อ่า
ไปทุกงานแหละ
ใช่
ถ้าเราไปได้เรามีเวลาเราก็จะไปกับทุกงานแหละ
เราไปดูจุดอ่อนเขา
เราก็ไปดูว่าเออมันมีอะไรที่น่าปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรของเราไหมหรือว่า
เคยเคยไปส่งด้วยนะ
หรือว่าอะไรอย่าง
อ่า
ได้ได้รางวัลด้วยแต่เขาเขาไม่ให้ถ้วย
เงี้ย แต่ไม่ได้ถ้วย
เออ
ไม่ไม่รู้เขาแกล้งเราหรือเปล่า
ไม่ได้ถ้วย ไม่ได้ถ้วยไม่ว่านะแถมไม่ได้ใบด้วย
เออแกล้งเรา
อันนี้คืออันนี้คือจุดหลักและจุดแข็งเลยนะคะถ้าไป
กรณีไม่ได้ใบนี่เป็นเป็นสิ่งสำคัญของคนจัดงาน
ไม่ได้ใบนี่ เป็นสิ่งสำคัญของคนจัดงานเลย
เออ
ถ้างานไหนจัดงานแล้วไม่ให้ใบเขานะ พับเสื่อกลับบ้านเถอะ
คราวต่อ คราวต่อไปหรือ
ไม่มีคนหรอกค่ะ
เป็นความรับผิดชอบ
แม้จะแม้ว่าจะเปลี่ยนอยู่เบื้องหลังคนเขาก็รู้ได้ว่า
ใช่
ทีมงานนี้ใครอย่าทำนะครับ
ใช่ใช่ อย่า
คนคนทรง
บางทีบางทีเราไปอยู่ในงานเนี่ย เราไม่ได้เราแค่ไปร่วมงานบางคนก็เดินมาน้องการพี่ยังไม่ได้ใบเลย
อ่า อ่า
งานใคร
งานคนอื่นมาทวงเรา
อ่า คือต้องทวงที่ที่คนจัด
เจ้าของงานใช่เจ้าของงาน
เจ้าของงาน แต่ของน้องกันนี่ไม่ต้องทวงให้เสียเวลา
เออเสียเวลาค่ะ น้องการสามสิบวันน้องการก็ส่งแล้ว
ส่งหมดเลยไหมน้องกัน
ส่งหมดที่ลงทะเบียนจะส่งน้องการจะทยอยส่งให้หมดเรียบร้อย
คือไอ้ที่ลงทะเบียนกับไม่ลงทะเบียนต่างกันเยอะกันไหมต่างกันไหม
มันก็พอสมควรต่างกันเยอะอยู่
ผมอยากให้ลงทะเบียนรับไปนะครับ นอนอยู่บ้านก็รับแล้ว เสียเสียตังค์น้อยกว่า
ใช่ เสียตังก็คือจริง ๆ อ่ะ มารับหน้างานมันก็มันก็มีผล
อ่า
ใช่ไหมคะ ส่งมาถึงบ้านมันก็มีผล
อ่า
บางคนเนี่ยเขาก็อยากได้เร็วเขาก็ให้ส่ง
อ่า อ่า
บางคนอ่ะ เดี๋ยวไปที่งานก็ได้
อ่า
ไปรับที่งาน
อ่า
ก็ได้ทั้งสองอย่างไม่มีปัญหา
ก็งานสายน้องกันนี้จะทำแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งส่งที่บ้านแล้วก็มารับเอง
แล้วก็ไปรับหน้างาน แล้วก็มารับที่ร้านก็ได้
อืม
ได้ทั้งนั้น มาเพราะเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
น้องกันครับ อ่า กาแฟอาหารอะไรแต่ละครั้งเนี่ย สายนี้เขาเน้นเน้นเน้นต้องมี
เน้นเน้นเน้นสายอนุรักษ์เนี่ยจะเอ่อเขาเรียกอะไรสปอร์ต
อ่า
สปอร์ตมากอย่างของชมรมน้องกันเนี่ย ไปนั่งกันเต็มเลยเช้าเนี่ยบางทีเจ้าของงานยังไปไม่ถึงเลย
อ่า
ในโรงครัวเต็มแล้ว
เขากินข้าวกัน
เขากินข้าวกัน
อ่า
เดี๋ยวเราทำอร่อย
หกโมงเจ็ดโมงลูกค้าก็นั่งกันเต็มแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครใครคือขอให้มากันแต่เช้าหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลากรรมการที่จะได้คืนพระตรวจสอบพระ พอเวลาถึงเวลาปิดบัตรจำหน่ายตั๋วเนี่ย มันจะได้เร็วขึ้น
ใช่ของของเราเนี่ยก็รับพระตั้งแต่แปดโมง
อืม
ถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
อ่า
นะคะ ก็เราก็จะปิดรับ
อ่า
สมบูรณ์ก็เราก็จะตัดสินนู่นนี่นั่นแต่ส่วนใหญ่กรรมการก็จะทำงานก่อนอยู่แล้ว ก็คืนพระไม่เกินห้าโมงเย็น
ครับ
เราก็จะคืนพระรับถ้วยถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน แต่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นเรายังกินกันอยู่นะคะ
ก็เจอกันวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่พฤศจิกาค่ะ
งานที่ดีที่สุดในเดือนพฤศจิกาย
ใช่ งานเราดีมีมาตรฐานครบวงจรทุกอย่างนะคะ
นยี่
เราเจอกันวันที่ยี่สิบสี่ค่ะพฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทย
ครับ ขอบคุณครับพี่น้องเชษฐ์ครับ ขอบคุณครับน้องการครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ยังไม่จบนิดนึง อีกหน่อยนึง ไปทอดกฐินของใครสุดท้ายนี้
ว่า เออไปไปทอดกฐินที่ร้อยเอ็ด
อ่า
ร้อย
ไม่ทันแล้วร้อยเอ็ดวันที่เท่าไหร่
วันที่วันที่เก้า
เผื่อคลิปนี้ออกก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า
วันที่เก้าวันที่สิบ
อ่า
ที่รอบนี้ก็
วัดป่านานวล
วัดป่านานวล
ไป ไปสร้างพระใน
อำเภอพนมไพร
ใช่ค่ะ ไปสร้างพระที่ในโบสถ์
อ่า
หล่อพระเลยนะตรงนี้
หล่อพระ
อ่า
บูชาที่ที่ที่เนี่ยไว้กราบพระ
บุญบุญใหญ่
พระประธานในโบสถ์
พระประธานในโบสถ์
อ่า แล้วก็วันที่
วันที่สิบสี่สิบห้าก็วัดเจดีย์ทอง
อ่ากำแพงเพชร
ใช่ค่ะ
ไปร่วมเป็นประธาน ไอ้ไปร่วม
ไปไปไปร่วมเป็นรองประธาน
เรารองประธาน
ประธานร่วม
ประธานร่วมค่ะ
ประธานร่วมนะครับเจอกันสองงานนี้นะครับ น้องกันไปแน่นอน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเงินใช้ที่เราได้จากการประกวดพระ
ก็แบ่งเป็นสัดส่วน เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ย ปีปีหนึ่งโดนสี่วัดห้าวัดเจ็ดวัดอะไรเงี้ย
โอ้หลายแสน
หลักแสนนะครับ
ปีเนี้ย
หลายแสน
ปีเนี้ยเจ็ดวัด
หลายแสน
อ่าหลักแสน
เจ็ดวัดหลักแสน บางวัดเจอไปเป็นหลักแสนเลย
มาคือบางวัดเนี่ย เราเราเป็นประธานก็หลักแสนนะ
ใช่ค่ะ เป็นประธานก็หลักหลายแสนนะ
อ่า
ไม่ใช่แสนเดียว จะไปร่วมก็ห้าหมื่นสามหมื่นแล้วแต่
นี่คือ เงินเงินของคนที่มาประกวดพระนะครับ ไปทำบุญต่อ
ใช่ค่ะ ไปใช่
หักค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการไม่ได้หักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
อืม
ทำบุญทำบุญเยอะทำบุญ
ทำบุญน่ะเยอะกว่ารายได้ที่ได้ใหม่
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เกิด